เย็นนี้เรามาเดินตลาดเย็นที่อำเภอพนมไพรนะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดู ไปครับ
ใบเดียวร้อยเดียวจ้ารางวัลที่หนึ่งใบเดียวร้อยเดียวจ้ะ ใบเดียวร้อยเดียวรางวัลที่หนึ่งจ้า ใบเดียวร้อยเดียวจ้ะ
74
ดึงเลยค่ะ มีบ่
75
เออนั่นเลยดึงเลยค่ะ
ต้องเอาสองใบย่าย
จ้ะ
ใบเดียวมันบ่พอใส่นี่
ใบเดียว 6 ล้านบ่พอเด้เนาะ
มันบ่พอใส่นี่บ่พอใส่นี่นั่นเอา400
จ้ะ 400ค่ะ
จกเงินอยู่กระเป๋า หลัง
ให้เจ้ามันหมาเฮงๆรวยๆเด้อลูกหลานเด้อ
โอ้สาธุย่ายมันถือยักเทือแน่เถอะ
ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
นี่ครับ
แผงนี้นี่โดนทุกรางวัลครับ
นี่
จ้ารวยยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
เอาแม็กนี่ออกเดี๋ยวก็ทิ่มตูด ได้โอ้ยทอนแบ่งพันเด้อ
จ้า
เออ
แผงผมไม่โดน
ซื้อแบ่งพันเด้ต้องได้แบ่งพันขึ้นดิ
จ้า
เออ
โอ้ซื้อแผงนี้ไม่ผิดหวังครับ
เดี๋ยวไปลุ้นหวยกัน
โอ้โห มาพนมไพรในแผงนี้เนี่ยโดน
นี่ น่าถูกทุกราย อย่างน้อยก็ถูกกินละ <laughs>
คุณพี่นี่พูดถูกต้องมาก
อ่ะ ใช่ใช่ถูกต้อง
5 6ค่ะรวย
เออ
โอ
ยิ่งยิ่ง้ขึ้นไป
สุดยอดสุดยอด
แต่ก็
ค่ะ
คันเกินมาขึ้นเด้อ
นะ
ไปครับไปต่อนี่อะไรน้ำเต้าหู้ ขนมครก ถ้าเป็นตลาดเช้าจะมีพวกปลาสดปลา ไอ้นี่นะ ปลาน้ำจืด แถวเนี้ยปลาน้ำจืดจะเยอะเดี๋ยวเช้าถ้ามาไหวจะพามา นี่ ปลา ของหวานก็มี ของหวานก็มีเยอะ เราจะได้อะไรกินเอาไปเดิน เอาอะไรจะเอาอะไร ปลา กินลาบเป็ดใช่ไหม มากินลาบเป็ดตรงนู้น นี่ตลาดเย็นนะครับตลาดตอนเย็น สมาชิกไปไหนหมดแล้ว หยุดสต็อปไปใส่นะไปใส่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไง
เป็นยังซี่
คุณตา ถามข่าวคุณตาก่อน
คุณตา อยู่ไอซียู
อ๋อ
เป็นไปตาม อายุไข ไปใส่ล่ะไปเมาใส่อีก เฮ้ย เมาเบิดมือ ไก่สด กินลาบเป็ด คุณภรรยาจะกินลาบเป็ด ผักหมอผักน่าทำแกงอ่อมมาก นี่
รถหลังยางไม่ได้เอาลงมา
นี่เอามาแล้ว ลาบเป็ดลาบเป็ดที่ไหน นี่ไข่มดแดง นี่มีไข่มดแดงด้วยครับไข่มดแดง
ลูกชิ้นของ
เจอสมาชิกของหวาน
เอาไปฝากย่า
ซื้อลาบเป็ดลาบเป็ด
ลาบเป็ดมีอ้าวเฮ้ยลาบเป็ดเหรอ
ลาบเป็ดเอาจะกินลาบเป็ดลาบเป็ดหยุดครับ อดรับประทาน ซื้อหม้อแกงให้อัน
เอานั่นไงหม้อแกง
พึ่ง
มี
ซื้อมายัง
ของป่าโดยตรงค่ะ
แล้วยังกินล่ะ เอาเดินไปดูกัน
เดินดู
ลาบเป็ดหยุดครับอด เอาเลย น้ำพริกไหม เดี๋ยวกลับมาซื้อหมูพวงให้ที นี่มีไก่ย่าง ให้ไปดูปลานึ่งตรงนู้นเก๋ โอ้ร้านกับข้าวร้านนู้นก็ไม่ขาย
ผมเชื่อไปซีอันหนึ่งมันดีอันหนึ่ง
ไม่มีละ อะไร ปลานึ่งก็หยุดครับวันนี้เอาของกินหยุดหลายอย่าง ไปซื้อน้ำพริกไปน้ำพริกไหมป่นปลาไอ้เพื่อนจะทำป่นปลานี่ ไปซื้อหมูพวงให้หน่อย หมูทอดอ่ะ นี่ เอายายพวงจักบาท
เอากี่อัน
10 บาท กินป่ะ เอาหาอันยาย ให้เอาหาอัน ใส่กรอกหมู บ่เอา
เอาแต่เนี่ย
เนื้อบ่ เนื้อหมูมีบ่เนื้องัวมีบ่บ่มี50 บาท
ได้หลายอย่างไหม
ซื้อปลาไปทอดเห็นปลาร้านนู้นปะมาเดินข้ามฝั่งนี้บ้าง ทอนยัง นี่มีลาบนี่ไงลาบเป็ด ทำไมอ่ะ ไม่ลองดู ปลาส้มครับปลาแห้ง ถ้าเป็นเช้าจะมี พวกปลา หมก เขาจะกิน จะมีพวกปลาแม่น้ำมาหมกยังครับนะ
หมกปลาปึงค่ะ
เอาให้ผมหมกหนึ่ง
ได้ค่ะ
จักบาทครับ
40 บาทนี่ 30ค่ะ
40บ่ อ่ะ
ค่ะ
นี่ ปลาปึ้งกันภาษาไทยเอื่นปลาอย่าง
ปลาเทโพนะคะ
ปลาเทโพครับเนี่ยนี่ปลาเทโพได้แล้วเดี๋ยวเราไปกินกัน นี่
นะคะตังทอน
ครับผมครับผม
ขอบคุณค่ะ
นี่ ถ้าเป็นเช้าจะมีพวกปลาแม่น้ำเยอะแต่ว่า
ขอบคุณมากค่ะ
ช่วงนี้ไม่มี ช่วงเย็นจะหายากนิดนึง เดี๋ยวเช้าถ้าไหวจะพามาอีกครับมาดูปลาปลาเยอะมากตอนเช้านะ ริมชนขายปลานี่สวัสดีครับ นั่นเห็นไหม
ไหนเนี่ยอันมันเล่น
นี่ไข่มดแดงนั่นไหม ใช่ไข่มดแดงจานจักบาท
จานละ50จ้า
50บ่ จานละ50 บาทใครมาก็มาซื้อกินได้ช่วงนี้ไข่มดแดงเยอะครับ
อะไรคะ
นี่มีซุปมะเขือ
ซุปเห็ดใส่ถั่วจ้า
ซุปเห็ด ใส่ถั่ว น่ากินเหมือนกัน บ้านเรามีทุกอย่างใครบอกกันดาร ไม่มีทางมีของกินทุกอย่าง นี่เห็ด ไข่มดแดงเนี่ยแกงเห็ดใส่มดแดงโอ้โหสุดยอด เมื่อวานเขาทำแกงเห็ดกันไปแล้ว กินไปแล้วไม่ได้ถ่ายวิธีทำนี่มีใส่
ที่ละใบละใบ
ผักใส่อะไรเตรียมไว้ด้วยผักติ้ว นี่ ครับ โอเค
กินก่อน
ให้กรอกอ่ะถึงจะกินใช่ไหม
ตัวยังไม่กินหรอ
อะไรนะผัดอะไรนะ
ซาลาเปา
อ๋อซาลาเปาคนขายไปไหน คนขายหายจะซื้อซาลาเปา แม่ค้าไปใส่นอซาลาเปานอ ฮะ ขายเองหรอบอกฮะ
ได้รักบ่ได้รักบ่ น้ำเขียวแด่ยาย
ขายเองบ่ฮะซาลาเปานี่
อย่างดีค่ะ
เอาซาลาเปา
ไส้อะไรอ่ะ
อันนี้ไส้หมูสับไข่เค็มลูกละ10ค่ะ อันนี้ไส้หมูธรรมดากับไส้หวานลูกละ7
ลูกละ 10 บาท
3 ลูก 20ค่ะ
เอาหมูธรรมดา
หนูไส้หมู
แล้วส่วนจะใส่เอาไอ้นี่สองไอ้นี่หนึ่ง แล้วก็ไอ้นี่
หมูสับเอาหมูสับ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรา ถ้าไหวจะพามาดูปลา
เดินเก่งแล้ว
โอเคครับ
เดินได้เยอะแล้วล่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพามา สำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยครับ คลิปนี้สวัสดีครับ